บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน ดวงตาของเจียงเฟิงอดไม่ได้ที่จะสว่างขึ้น อาฉันไม่รู้เรื่องนี้แต่มีคนรู้ว่าคนทำอาหารในตระกูลเจ้าเป็นอดีตน้องชายของฉัน ฉันจะโทรหาเขาทีหลัง แวงเทียนบ้าหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา แวงเทียนบ้ายังเห็นความกระตือรือร้นของเจียงเฟิงในขณะนี้ในความประทับใจของแวงเทียนบ้าดูเหมือนว่าตั้งแต่เขาเห็นเจียงเฟิงเขาไม่เคยเห็นสิ่งใดที่ทำให้เขาดูกระตือรือร้น เจียงเฟิงเป็นปรมาจารย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ของลองเมน แต่เจียงเฟิงไม่ได้พูดอะไรและแวงเทียนบ้าก็ไม่กล้าถามเขารู้สึกได้ลางๆว่าทารกเพศหญิงนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงและมีความสำคัญต่อเจียงเฟิงมาก ในเวลาเดียวกันสวนหลังบ้านของเจ้า ทำไมวันนี้ยายตัวแสบไม่มาล้างห้องน้ำฉันไม่รู้ว่าวันนี้จะมีลูกค้ามาฉลองวันเกิดเจ้านายเยอะหรือเปล่าผู้หญิงวัยสามสิบแต่งหน้าสดใสเดินออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับ เธอใบหน้าเปลี่ยนเป็นมืดมนทันทีหลังจากมองไปรอบๆเขาก็พูดตรงๆเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆของนายน้อยแห่งตระกูลเจ้าลิวหัวเฟิง ตอนนี้เธอเป็นสจ๊วตของตระกูลเจ้าซึ่งเชี่ยวชาญในการจัดการโลจิสติกของตระกูลเจ้า น้องสาวอีตัวตัวน้อยยังไม่ตื่นจากการนอนในกรงสุนัขวันนี้ดูเหมือนว่ามันอยากจะขี้เกียจยามรักษาความปลอดภัยที่ลาดตระเวนของคฤหาสน์ตระกูลเจ้าเห็นสิ่งนี้ก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยความเคารพ คำพูดของลิวหัวเฟิงแสดงถึงความหมายของนายน้อยของตระกูลเจ้า มีข่าวลือว่าลิวหัวเฟิงเกิดความคิดที่จะรับเลี้ยงเด็กกำพร้าสิบคนในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่อสี่ปีก่อนและบริจาคเงินอีกสิบล้านหยวนให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าการกุศล เลขที่ในฐานะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของครอบครัวเจ้าเขารู้ดีว่าสิ่งที่เรียกว่าการบริจาคสิบล้านหยวนและการรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นเพียงรูปลักษณ์ภายนอกและความจริงก็คือครอบครัวเจ้า จินตนาการถึงดินแดนแห่งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ต้องการนำที่ดินนั้นไปพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ครอบครัวเจ้าพูดคุยกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในเวลานั้นผู้อำนวยการคนเก่าของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ายืนกรานที่จะไม่ขายที่ดินและไม่ย้ายออกด้วยความโกรธครอบครัวเจ้า แอบหาคนที่จะฆ่าผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลในเวลานั้นเรื่องนี้การรับบุตรบุญธรรมและการบริจาคในครั้งนั้นได้กระทำขึ้น หลังจากนั้นตระกูลเจ้าก็เลิกจ้างเด็กกำพร้าคนอื่นๆได้สำเร็จและทำลายสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าได้สำเร็จในโครงการนั้นตระกูลเจ้าทำกำไรได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านหยวน สำหรับเด็กกำพร้าที่รับเลี้ยงบุตรบุญธรรมตระกูลเจ้าใช้พวกเขาเป็นทาสไม่เว้นแม้แต่ทารกน้อยคนนั้น อะไรนะยายตัวแสบยังกล้านอนในกรงหมาอีกเหรอเธอกำลังหาที่ตายอยู่เหรอลิวหัวเฟงโกรธทันทีที่ได้ยินเสียงครึ่งนาทีต่อมาเธอเดินตรงไปที่กรงสุนัขในสวนหลังบ้าน ในกรงสุนัข Jiang Xiaoxi นอนขดตัวใบหน้าแดงก่ำหายใจหอบร่างกายชักเกร็งและดูเหมือนไข้ขึ้นสูงอย่างน่ากลัวแม้ว่าเธอจะมีไข้สูง แต่ Jiang Xiaoxi ก็รู้สึกหนาวมากในขณะนี้ เธอรู้สึกแสบร้อนในท้องหลังจากไม่ได้กินอะไรมากมาสามวันเธอรู้สึกว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายของเธอเจ็บปวดมากเธอรู้สึกว่าเธอกำลังจะตายเธอพยายามลุกขึ้นทำงานอย่างงุนงงแต่ลุกไม่ขึ้นหวด ในที่สุดหลังจากดิ้นรนอย่างสิ้นหวังเป็นเวลานานเธอก็เปิดช่องว่างในดวงตาของเธอแต่ในช่องว่างนี้เธอเห็นร่างที่น่ากลัวเหมือนปีศาจถือไม้เท้าเย็นอยู่ในมือบูม ร่างกายของ Jiang Xiaoxi สั่นอย่างรุนแรงและเขาเกือบจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะลุกขึ้นดวงตาที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของเธอเต็มไปด้วยความกลัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในขณะนี้ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก หลิวฮาวาเฟิงหัวใจที่อ่อนเยาว์ของ Jiang Xiaoxi เต็มไปด้วยความสิ้นหวังอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในขณะนี้เธอไม่สามารถลุกขึ้นเพื่อทำความสะอาดห้องน้ำได้ในวันนี้เธอกำลังจะฆ่าตัวตายหรือไม่ ไม่อย่าตีฉันฉันลุกขึ้นได้ Jiang Xiaoxi พยายามดิ้นรนอีกครั้งด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดของเธอแต่เธอแทบไม่ได้กินอะไรมาสามวันแล้วประกอบกับไข้ขึ้นสูงจนน่าสะพรึงกลัวเธอจึงทำไม่ได้จริงๆลุกขึ้นเลย ชนลุกขึ้นได้ไหมคุณเป็นแค่ไอ้สารเลวคุณยังลุกขึ้นได้ดูเหมือนคุณจะเป็นไข้โอเควันนี้ฉันจะทำให้คุณเย็นลงลิวหัวเฟงมองไปที่ Jiang Xiaoxi และดึงออกมาจากถังเก็บ น้ำนำอ่างน้ำแข็งออกมาจากนั้นดวงตาของเธอก็เย็นชาจากนั้นเธอก็เทน้ำเย็นทั้งอ่างลงบนหัวของ Jiang Xiaoxi โดยตรงอา อย่า Jiang Xiaoxi ตัวสั่นและร่างกายของเขาขดตัวเป็นลูกบอลแทงเลย ลิวหัวเฟงเทน้ำลงหม้อและมันไม่จบเธอเปิดกรงสุนัขอีกครั้งจับเท้าของเธอแล้วลากเจียงเซี่ยวซี่ออกจากกรงสุนัขว้าวห้องห้อง เมื่อเห็นสิ่งนี้สุนัขสีเหลืองตัวใหญ่ที่อยู่ข้างๆกรงสุนัขก็ลุกขึ้นแยกเขี้ยวและเห่าใส่หลิวหัวเฟิงบูม แต่ทันทีที่สุนัขเห่าลิวหัวเฟงก็หยิบไม้ในมือของเขาและทุบไปที่หัวของสุนัขสีเหลืองตัวใหญ่อย่างแรงสุนัขเห่าและถอยออกไป มันตรงกันข้ามคุณต้องการปกป้องไอ้สารเลวนี่ไหมอ้อคุณเป็นญาติสนิทกันเหรอคุณถือว่าไอ้สารเลวนี่เป็นลูกของคุณหรือเปล่าอย่าคิดว่าฉันไม่รู้อาหารสุนัขของคุณจะเป็นส่วนที่เหลือ เสมอไอ้สารเลวเจ้าทิ้งมันไปโดยเจตนาเจ้าสารเลวดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำเจ้าอยากดูแลไอ้สารเลวเท่าหลิวข้าหมาตัวนี้ให้ข้าวันนี้ข้าอยากกินเนื้อหมา หลิวฮาวาเฟิงหลังจากทุบตีหัวสุนัขด้วยไม้เขาลากเจียงเซี่ยวซี่และโยนเจียงเซี่ยวซี่ลงกับพื้น เจ้าจ่ายไม่ได้ไอ้ตัวเล็กใช่ไหมถ้าเจ้าไม่สามารถจ่ายได้วันนี้ข้าจะหักขาของเจ้าเพื่อไม่ให้เจ้าลุกขึ้นไปตลอดชีวิต ลิวหัวเฟงพูดดวงตาของเขาแข็งกระด้างและเขาเหวี่ยงไม้ในมือของเขาโดยตรง เขากระแทกมันลงบนขาของเจียงเซี่ยวซี่ เมื่อเห็นฉากนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตระกูลเจ้าและญาติของตระกูลเจ้าเต็มไปด้วยการดูถูกและเยาะเย้ยพวกเขาเลิกปฏิบัติต่อเจียงเซี่ยวซี่ในฐานะมนุษย์มานานแล้วในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา ในความเห็นของพวกเขาไอ้สารเลวที่ไม่มีพ่อแม่สมควรถูกฆ่าตระกูลเจ้าของพวกเขาไม่ทิ้งขยะเช่นนี้หวดไม้ในมือของลิวหัวเฟงล้มลง บูม คลิก อย่างไรก็ตามในเวลานี้ดวงตาของทุกคนพร่ามัวและวินาทีต่อมาพวกเขาก็เห็นชายหนุ่มสวมเสื้อผ้าแนวสตรีทพุ่งเข้าหาไอ้ตัวเล็กด้วยความเร็วที่แทบจะแยกไม่ออกด้วยตาเปล่า และชายหนุ่มคนนั้นคว้าไม้ในมือของลิวหัวเฟงและไม้ก็ระเบิดคุณคุณเป็นใครรปภ.คุณกำลังทำอะไรเพื่อหาอาหาร คุณทิ้งขยะชิ้นนั้นไปที่สวนหลังบ้าน ปรัชนีเธอเห็นอย่างชัดเจนหลังจากเสื้อผ้าราคาถูกของเจียงเฟงและใบหน้าแปลกๆเธอก็โกรธในทันที เธออยู่ในตระกูลเจ้ามาหลายปีแล้วและเธอก็คุ้นเคยกับภาพใหญ่ของกองกำลังต่างๆที่สร้างมิตรภาพที่ดีกับตระกูลเจ้าแล้ว แต่ในบรรดาภาพใหญ่ๆเหล่านี้ไม่มีชายหนุ่มคนไหนที่แต่งตัวโป๊ไปทุกที่อย่างแน่นอนและเธอเคยเห็นชายหนุ่มแบบนี้บ่อยๆตามท้องถนนและเขาก็ไร้ค่าโดยไม่มีรถหรือบ้าน ขยะชิ้นนั้นกล้าดียังไงมาหยุดเขาไม่ให้สอนบทเรียนไอ้สารเลว เธอโกรธและกรีดร้องหนูน้อยเสี่ยวซีฉันเจียงเฟิงตื่นสิฉันเป็นน้องชายของคุณ บูมในขณะนี้เจียงเฟิงไม่ได้มองไปที่ลิวหัวเฟิงอีกเลยมือของเจียงเฟิงสัมผัสร่างกายของเจียงเซี่ยวซี่และเจียงเฟิงก็รู้สึกร้อนที่แผ่เผา ในเวลาเดียวกันเจียงเฟิงยังเห็นว่าเสื้อผ้าของเจียงเซี่ยวซี่เย็นและเปียกโชกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจียงเฟิงสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่าเจียงเซี่ยวซี่อยู่ในสภาพหิวโหยและโหดร้ายมาเป็นเวลานาน เข้าสู่ภาวะขาดสารอาหารขั้นรุนแรง ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หวดเจียงเฟิงลอกแขนเสื้อของเจียงเซี่ยวซี่และเขาเห็นบาดแผลทั้งเก่าและใหม่ที่หนาแน่นบนแขนของเจียงเซี่ยวซี่ ในขณะเดียวกันก็มีบาดแผลเพิ่มเติมที่ส่วนอื่นๆของร่างกายของเขา ปานครึ่งเสี้ยวบนมือของเธอมีรอยที่ดูเหมือนจะถูกเจาะด้วยอะไรบางอย่างชีวิตของเจียงเซี่ยวซี่เกือบจะถึงขีดจำกัดแล้วถ้าเขาไม่มาเจียงเสี่ยวซีคงไม่รอดมาถึงวันนี้บูมเจียงเฟิงโกรธมาก มีความโกรธในใจของเจียงเฟิงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนราวกับภูเขาไฟที่สงบเงียบมานานนับพันปีปะทุขึ้นบนท้องฟ้าในขณะนี้และดวงตาของเจียงเฟิงเป็นสีแดงอย่างน่าสะพรึงกลัวในขณะนี้ อย่างไรก็ตามท่ามกลางความโกรธจัดเจียงเฟิงมีเข็มเงินพิเศษสามเข็มอยู่ในมือของเขาแล้วและเข็มเงินก็ตกลงบนจุดเน้นของใบหุยเทียนควรและเทียนควรของเจียงเซี่ยวซี่ด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว เข็มหล่นสั่นด้วยความถี่ที่น่ากลัวคุณยังทำอะไรอยู่ด้วยความงุนงงทำลายขยะนี้แล้วโยนมันออกไปลิวหัวเฟิงเห็นว่าเจียงเฟิงไม่หันกลับมามองเลยและแววตาที่แข็งกร้าวของเธอก็มีแววโกรธเคือง เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆของนายน้อยแห่งตระกูลเจ้าแม้แต่นัดสำคัญในเมืองแฮงูก็ยังเอาหน้าเธอเจ้าขยะเจ้ากำลังหาที่ตายด้วยตัวเองพี่สาวหลิวฉันจะจัดการทันที ถ้ามีทางไปสวรรค์เจ้าอย่าไปถ้าไม่มีทางไปนรกเจ้ามาที่นี่เองถ้าเธอกล้าทำให้น้องสาวลิวโกรธเธอถึงวาระแล้วหนึ่งในสวน หลังบ้านเมื่อเห็นว่าลิวหัวเฟงโกรธมากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจึงดึงไม้ยางออกจากเอวของเขาเพื่อให้ลิวหัวเฟงพอใจเขาจึงกระแทกไม้เท้าลงบนหัวของเจียงเฟง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกคนที่อยู่ข้างๆเขายิงไปที่เจียงเฟง ในเวลาเดียวกันนี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะเอาใจลิวหัวเฟง ในสวนหลังบ้านคนรับใช้และญาติญาติของตระกูลเจ้าเห็นฉากนี้ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยการเสียดสีและเฉยเมยในความเห็นของพวกเขาขยะชิ้นนี้กำลังตามหาความตายจริงๆอย่างไรก็ตามในขณะที่ไม้รักษาความปลอดภัยทั้งสองล้มลงมือของเจียงเฟงออกจากเข็มเงินและเจียงเฟงก็เกือบจะเคลื่อนไหวในขณะนั้นบูมบูม เจตนาสังหารที่ชั่วร้ายปะทุขึ้นอย่างสมบูรณ์เจียงเฟงชกออกไปและกลุ่มหมอกเลือดที่น่าสะพรึงกลัวสองกลุ่มก็ระเบิดเหมือนดอกไม้ไฟในสวนหลังบ้านของตระกูลเจ้าอะร้องลั่นแล้วถอยออกไปอย่างแรง ในขณะนี้จู่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งสองก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงจนเกินขีดจำกัดจากนั้นร่างกายของพวกเขาก็ลอยคว่ำและพวกเขาก็กรีดร้องออกมาราวกับจะฆ่าหมู กระดูกบนร่างกายของเขาปะทุขึ้นในอากาศพร้อมกับเสียงแตกหักที่น่าสะพรึงกลัวและในขณะเดียวกันเนื้อและเลือดบนร่างกายของพวกเขาก็เริ่มระเบิดอย่างน่าสยดสยองในขณะนี้ ความกลัวความสิ้นหวังความสยดสยองอารมณ์เหล่านี้ได้ขยายไปถึงขีดจำกัดที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งในหัวใจของพวกเขาทั้งสองในขณะนี้และจิตวิญญาณของพวกเขากำลังสั่นสะท้านในขณะนี้ตับและถุงน้ำดีกำลังจะแตก บูมร่างของพวกเขากระแทกเข้ากับกำแพงอย่างรุนแรงและเกิดรอยร้าวที่น่ากลัวบนกำแพงเลือดสาดอีกแล้ว ทันใดนั้นลูกตาของพวกเขาก็โผล่ออกมาและในวินาทีต่อมาพวกเขาก็ตกลงไปในความมืดที่เย็นยะเยือกไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความกลัวไม่รู้จบตายหมัดเดียวสังหารความหวาดกลัวได้โดยตรงกา กำปั้นล้มลงและสวนหลังบ้านของตระกูลเจ้าทั้งหมดก็ตกอยู่ในความเงียบที่เย็นชา ใบหน้าที่ดุร้ายและเกรี้ยวกราดของลิวหัวเฟงแข็งทื่อร่างกายของเธอสั่นอย่างรุนแรงในขณะนี้เธอรู้สึกราวกับว่าเธอเห็นผีในขณะนี้ คนรับใช้ทั้งหมดของตระกูลเจ้าก็ตกตะลึงในขณะนี้เช่นกัน และความตกใจและความสยดสยองในดวงตาของพวกเขาก็ระเบิดออกมาอย่างรุนแรงในทันที